ด่านนี้มันมีวาร์ปเลยน่ารำคาญนี่วุ้งวังวุ้งวังอยู่เนี่ย
One ugly looking crew. No offense to any of us.
พอลุงนี้อะท่าแรกมันบัฟอะไรวะเพิ่มตึ๊ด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 ไม่รู้ว่าหาอะไรเนี่ย
ก็ลงหน่อย
พอลุงตัวกูนี่
ตัวแรกใช่ไหมตัวแรกของเกม
เออพ่อลุงพ่อลุงตัวแรกที่เขาให้มา
มันสตันอะไรได้หรือเปล่าใช่ไหม
ไม่รู้ดิมันเหมือนบัฟอะไรสักอย่างอะกูไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เล่มบอเล่มบอเล่ม
น่าจะเดินฝั่งนั้นกันหมดเลยเหรอวะ
เนี่ยสาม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 เอ้ยไม่ใช่สามสองทีมละห้า
อ่าชิบหายแล้ว เดี๋ยวกูอ้อมไหม
อ๋อ
เดี๋ยวกูอ้อมไหม
อะไรอะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวกูอ้อมไหม ไม่อ้อมแล้วกูตายแล้ว
อ๋อ เอ้ย ไม่ทันไม่อ๋ออู้เยอะเยอะเยอะ
<laughs> ทำไมกูยิงไม่ค่อยออกเลยวะ
บนบน อือหื อ
One enemy remaining.
โอ้ยสาวนี้น่าจะเก่งดู
แต่ละคน
ดูจากสกินปืนแล้ว
โคตรคมอะ
Last player standing.
โอ้ย
โอ้ ยเอาแล้วเอาแล้ว
เสียสละเพื่อชัยชนะใช่ไหมนี่
ไม่เสียสละชัยชนะก็ไม่เกิด
เออนั่นแหละไปเสียสละเอาไปเสียสละอย่างเดียวกู
เอ้า เอ้ากดผิด
อะไรวะ
แล้วใครเก็บปืนกูไปแล้วเอออยู่อยู่เปล่าเปล่ากูต้องมีคนเก็บปืนกูไปแล้ว
ไม่เสียสละจะชนะไม่เกิดเหรอกูยอมเสียสละอย่างเดียวเลยแล้วให้เพื่อนชนะเขาพอไอ้ตั้งงั้น เป็นคนดีใช่ไหม
<laughs> เจิง
นี่พ่อพระเลยนี่กู
Molly.
คนใช้ช็อตกันช็อตกัน
เออเอาดิพ่อพระดิ
โอ้ไอ้ยะ
มึงไปมอบ
กูไม่รู้จะยิงตัวไหนก่อนดิ
ไปมอบอะ
Gunner.
โอ้ย
ฟลุกฟลุกฟลุก
เอาเรื่องแล้วมึงเอาเรื่องแล้ว หลังหลังหลัง
เขาเรียกว่ายิงยิงสะกดด้วยยิง สะกด
One enemy remaining.
เฮ้ยมันมันหายตัวได้ด้วยวะไอตัวไอตัวเนี้ย
ชิบหายแล้ว
มันไม่เชิงหายตัวหรอกแบบวาร์ปอยู่
โอ้ย ผมรอดว่ะเพื่อน
มา
ตืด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 อะไรเนี่ย
อะไรคืออะไรคืออะไรคือแปดหนึ่งวะ
ไม่รู้ดิ กูยังไม่รู้เลยศัพท์อะไรย่อๆของเขาคืออะไรก็ไม่รู้
เออ
ดูว่าถ้าเขาด่าว่าถ้าเขาว่าเอ็นถ้าเขาว่านูมนี่คือหมันแล้วเลยแต่ว่า ถ้าเขาด่าว่านูมนี่รู้เรื่องกัน
ต้องตอบว่า thank you ไหม
เออ อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาชมเรานี่
ชมหรือด่าวะ
Beacon down.
ชมไปนะกูคิดว่าเขาชมเราเนี่ย
คนตายมีคนตายหนึ่งอัตรา
มีคนวูบมีคนวูบ
เอเอสองตัวเอสองตัว
Joke's over! You're dead!
นี่สองตัวกูย้ายไปเอแล้วนี่มึงม่องแล้ว
เอสองตัวตายแล้วเก็บไปตัวหนึ่งเก็บไปตัวหนึ่ง เอ้ยนิดเดียว
อื ม
Spike planted.
อย่านี่ไม่มี skin แจกมั่งอะ
เออรู้เหมือนกันแต่แต่เจเจแก
<laughs> กู
skin เยอะใช่ไหม
skin นี่มีแต่ซื้อใช่ไหมหรือว่ายังไงวะกูไม่รู้เหมือนกัน
มันมีมีมีแต่ซื้อมีแต่ซื้อกูไม่เห็นนะแจกไม่รู้นะมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่ากูไม่ได้ติดตาม
อ่ะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยอ่ะเราแบ่งๆให้เขาชนะมั้งง่ายไม่ใช่ชนะอย่างเดียว
ลุ้นชิบหายเนี่ย
เยอะนุแล้ว
เอ้ากระสุนหมด
<laughs> จะ จะโหลดเนี่ย <laughs> โหลดโหลดไม่ดูเวลาเลย
เออ ไม่อยากจะโหลดแต่มือมันกดไปแล้ว
ปืน ปืน ปืนนั่นน่ะลั่นลั่นลั่นเร็วนี่แต่เสียดายลูกลูกมันน้อย
แล้วแล้วเวลากดเวลากดเอ่อซูมอ่ะแล้วยิงอ่ะมันออกทีละสามนัด
เหรอ
เออตึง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 
อ๋อยิงแบบเป็นชุดนะ
เหมือนเหมือนเออเหมือนกับปืน
Safety's off.
บูลด็อกอ่ะเหมือนกับปืนบูลด็อกอ่ะสติงเกอร์เหมือนกับปืนบูลด็อกเลย
อ๋อบูลด็อก เออกูว่าอยู่ไอ้บูลด็อกนั้นเวลาเล็งมันยิงออกทีละเป็นชุดเป็นชุดอยู่เนี่ย
เออมันมันยิงเป็นชุดเสียดายนะกูว่ามันยิงเป็นชุดอ่ะมันยิงยากนะบางทีบางทีมันชงนะ
นั่นแหละ เอ
โอ้ยตื่นเต้นชิบหาย
โอ้ยเฮีย <laughs> โอเมนเอาคู่เลยคุย ดูจากกล้องโอ้จากกล้องมองไปแล้วเพื่อน
แล้วกูตายแล้วกูตายคนแรกของเกมเลย
อะไรตัวแปรมาจากโดนฆ่าฆ่าตัดตอนนะ
คนไหนไม่ตายแล้ว
ว่าว่าเดี๋ยวกูลองลุยโหดๆบ้างนี่มามามานี่มาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ท่านี้ไว้ทำอะไรของมึงอะ
สโมกไง
Steady.
ไม่รู้ใช้เอาไว้ใช้ทำอะไรใช้เปิดได้ไหมเวลาเข้าไปลุยอะ
มึงบุกเหรอ่ะ
มามาดักเขาเหี้ยมันไปซีมันไปบีแน่เลย
ฟังเสียงเท้าเลย
เสียงกูนี่แหละเสียงกูนี่แหละ
เออ
กูว่าไปบีนะ
โอเคโอเค
นั่นน่ะบีจริงด้วย
Smoke's down.
เดี๋ยวเอ้ย
โอ้ยโอเมน
ชมก่อนน้อง
โด ออกไปเจอเลยกู โอ้ยปืนพกนี่พี่บ่าวนี่ต้องมั่นใจในฝีมือตัวเองแน่เลย
ไปยิงยากด้วยนะลูกโม่เนี่ย
เอ้ยแต่โดนนัดหนึ่งนี่รู้เรื่องนะจุกเลยนะเออนั่นนะ
อุ้ย
กูบอกเลยจุกเลยนะกระบอกเนี้ย
The hunt begins. Last player standing.
อ้าว ยิงไม่ออกเฉย เออ เอ็ดดู
ว้าว
คลัตช์ ไอ้ลองปืนพกกับเขามั่งดีไหมนี่
กูกูว่าใช้กลก่อนดีกว่า
เฮ้ยมึงอย่าดูถูกกูอะไรกูลองกูลองมั่งกูลองมั่ง พี่บ่าวนี่ใช้กูเห็นแล้วมัน มันน่าจะมีความโหดโอ้ยโอดีนโอดีน
ใช้ใช้วอเด็ตฝั่งเรา <laughs> น็อกติ๊กน็อกติ๊กโอเคโอเค
น้องเสกน้องเสก น้องเสกใช้โอดีนเนี่ย เย็ดเข้โคตรน่ากลัวเลยฮะ
ชื่อแม่งน่ากลัวที่ไหนเลยดูดิ
Stim beacon down.
เอ
เอ
รอแป๊บกำลังไป
เออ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 
เชีย
อืม
เจอฟีนิกซ์ดักว่ะ เออสู้ไม่ได้
One enemy remaining.
มันดักอยู่ทางออกเอเลยเอ้ย
เออมันดักมันดักทางออกเลย
กูว่าอย่าว้าเป็นตุยหลังหน่อยโธ่ ไม่หล่อเลย โอ้ยอีสาวนี้ก็ skin ปืนเยอะใช้ได้นะ ไอสาวตัวม่วงๆนี่
สวยนะสวยนะเป็นปืนเนี่ย
เออ
There. There.
มีมีอยู่ในนั้นเหรอ
Anybody can teleport in here?
There.
เฮ้ยใคร teleport ได้มั่งครับ
I will kill him.
มันอยู่ในนั้นแหละกูว่า
ต้อง ต้องมีคนเสียสละ teleport แล้วแหละ
Five thirty seconds left.
โอ้ย ยิงไม่ทะลุหรอกเอี้ย
เฮ้ยทะทะลุไอ้จอมทะลุทะลุทะลุ
ทะลุเหรอ
เออยิงทะลุกูกูเคยโดนแล้วกูเคยโดนอัดอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมันยิงออกมามันยิงออกมา
เออมีคนมันมันยิงมันยิงต่อโต้มา
Ten seconds left.
มันไม่ยอมออกมาเว้ย
เรา เราก็ชนะอยู่ดีอะไรแต่ว่า เราเป็นทีมป้องกันนี่ของ
ไม่มีใครไปเปิดวาร์ป
ไม่อยากตายไง <laughs> เป็นกูกูก็ไม่เข้าไป
เออไม่ไม่มีใครเสียสละเลยตานี้
ไม่ไม่เสียสละแต่มีชัยชนะมึงคิดดูดิ <laughs> เฮ้ยก็ต้องอย่างนั้นเลย
เออ Laboratory
กูจะเซอร์ไพรส์ ดักตรง
Surprise motherfucker
จะเซอร์ไพรส์ให้ดูเนี่ย ซ้ายขวาไปเพื่อน
จากแก้วหู
<laughs> ซ้ายขวาไปเพื่อน
เออโอเคโอเค
กลัวลูกซองมา
Smoke's down.
มันไปเอว่ะ
มาแล้ว รีไฟหนึ่ง
Spike planted.
มันไปเอจริงด้วย
ใช่
เราไปนั่งเล่นกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยเพื่อนยิงเอกันชิบหายหมดแล้ว <laughs> กูอะไรวะ หันไปได้ยิงได้ยิงนัดเดียวเอง
ตัวดีไหมนะ กูยิงไม่โดน
One enemy remaining.
ซ้ายอ่าไม่ทัน
ทันปะ
ชนะแล้วเพื่อนปลดนะ
เออทันอยู่ทันอยู่เออเพื่อนเปิดทันอยู่
กูมาเป็นตัวถ่วงใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยปืนลายสวยๆทั้งนั้นเลย
ชีวิต ชีวิตมันก็ต้องมีขึ้นมีลงกันบ้าง
กูรู้สึกว่าช่วงนี้กูลงอย่างเดียวเลยแต่ว่า ไม่มีขึ้นเลยชีวิตกูช่วงนี้ เกมนี้ถือมีดวิ่งเร็วเหมือน ซี เอส โก ไหมวะ
รู้สึกว่า นิดหน่อยว่ะ
นิดหน่อยนะ
เออกูรู้สึกว่า เหมือนเหมือนเหมือนถ้าใช้ปืน
Know what to do.
ไอ้ถือปืนกลวิ่งก็แบบก็ไม่ได้ช้ามาก
อืม
Stim beacon here.
อันนี้คือท่าอะไรเนี่ยของมึงเนี่ยคือท่าอะไรบัฟเหรอ
ไม่รู้อ่ะเพิ่ม buff buff นาวะโอเมนโอเมน
โอเมนโอเมนเปิดโอเมนปิดแบบแล้วเมื่อกี้
มาแล้ว
Who trained you?
มีอีกวะ
ไม่รู้เห็นตัวเดียว
เอ้ยมันฟื้นเพื่อนมันวะ
โอ้ยกล้องมึงได้สองเลยเฮีย
เออ
ดีเฮียกูรอดไป มีลายปืนสวยๆนุมีลายปืนสวยๆนุไม่เอา
มันฟื้นเพื่อนมัน เอาเอาเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
ตัวเอง กูเชื่อไปตกใจหมดเลยสัตว์
เฮ้ย
โดนโดน
One enemy remaining.
นะกูไม่อยากตายกูไม่อยากตายปล่อย ให้ให้ให้กูรอดเถอะเพื่อน เอ้ยกูรอดไอสัตว์ กูรอด
กูไม่น่าใช้ ulti เลย
อ่า กูกากจังแล้วดิมึงดูตาโอ้มีคนกากกว่ากูแล้วอยู่ทีมนู้น <laughs> กูรู้สึกสบายใจ
โอ้ยแรงเยอะนะน่ะแม่ง ไอคนที่ได้หนึ่งไอตายเจ็ดค่าหนึ่งตายเจ็ดอะเดี๋ยวไม่ตาย
เขาเป็นซับไงเขาเป็นซับ <laughs> มึงอย่าว่าเขา
<laughs> เออมันมันมึงเห็นมันฮิวให้ให้โอเมนใช่ไหมเมื่อกี้
เออมันมันมันชุบมันชุบเลยมันชุบโอเมนขึ้นมาเลยเมื่อกี้
แม่งฮิว เออเออเออ
Stim beacon here.
ชุบต่อหน้าต่อตาแม่งหยามใช่ปะเอ้ากูลืมซื้อ skill เว้ยนะ เหี้ย
โอเมนมาอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ ulti ไม่ใช่ ulti ไม่ใช่ ulti อยู่ไหนวะ
มาอีกเลย
ไม่รู้มันไม่รู้มันเกิดไหน
มันวาร์ปได้เลยใช่
เออมันมัน warp ได้ทั่ว map เลย ulti มันอะโอเมนอะมันมันมันหมายความว่า warp ว่าจะไปอยู่ตรงไหนอะ
เสกมาเสกมา
Molly!
เฮ้ยเชี่ยโอ้ย
เออ
ไม่เป็นกูอะ <laughs> ใช้กล้องเมื่อกี้
เออหวยละ
One enemy remaining.
ทำไมต้องเป็นกูทำไมทำไม
เลยตัวนึง
Player standing.
ใช้กล้องมึงหนึ่งหนึ่งแล้วกล้อง
แหม ความหวังหมู่บ้านเหรอวะ
เออ ไม่น่าเลยกล้อง
เออโอ้ย ไม่ได้ใช้ไอ้ skill เลย
พี่บ่าวนั้นขึ้นมาเลยนะมั่นใจจังนะ
โอ
Let's ruin their day.
้
กูกดดันจังกันถ้าเป็นกูเหลืออยู่
โอ้กูโคตรกดดันอะตื่นเต้นชิบหายเมื่อกี้ เออ ไม่น่าใช้ ulti เอ้ยไม่น่าใช้ skill เลยกูเมื่อกี้
นั่นไง กูถึงกูกำลังบอกพอดีเลยว่าอย่าอย่านะอย่า <laughs> บอกไว้ทันนี้
กูนึกว่ามันแอบกูนึกว่ามันแอบมุมเนี้ย ไม่คิดว่ามันจะกระโดดขึ้นมาเลย
อืม แรงแบบนี้มันกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วพวกคนแบบนี้ โหดอยู่แล้ว
เออ
Stim beacon down.
ไอตัวธนูก็ใช้ ulti ไปแล้วนะเมื่อกี้เนาะ
โอ้ อัดไปเต็มหน้ากูเลยเฮีย
คล้ายๆฮันโซในโอเวอร์เลย
เออเออใช่ใช่ใช่ แนวแนวนั้นเลย
อืม
แต่กูไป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 นะ เฮ้ย warp อยู่ไหนวะ
โอเคโอเค
warp อ๋อ warp อยู่ตรงนี้
วาร์ปอยู่อยู่อยู่ฐานเราอะ
เดินอ้อมมาก็ได้วะ
You're dead!
อืมชิบหายแล้ว อย่าอย่าอย่าให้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 กูตายก่อนอย่าอย่าอย่ากดดันกู
Last player standing.
โอ้ยสองคนไม่ไหว
อืมชิบหายแล้วกู
ชิบหายแล้วจอมมึง
Taken down.
ไอ้จอมข้างหลังมึงอะเออนั่นน่ะนั่นน่ะ เอ อ
You got it.
ไหนวะ เออ
Stim beacon here.
โอเมนอีกตัวก่อนแล้ว อุ้ยจะแหม
อี
เชี่ยเอ้ยอยู่สองตัวเลย
อืม
The enemy only looks composed. Need a drop.
กูทำสุดความสามารถแล้วเพื่อนเพื่อน
เออ
ไปบีดีกว่า
เกมนี้มันช่างยาวนานแม่งห้าห้า
เอ้ยมันสูสีแหละกู
แต่แต่แต่ก็โอเคกว่าเกมตาที่แล้ว
โอ้หมายว่าเกมตาที่แล้วนี่วิ่งหันปั๊บโดนหันปั๊บโดนอย่างเดียวเลยอะ
ตาที่แล้วปล่อยไก่เลยแม่ง
เออตานี้
ไก่มีกี่ตัวปล่อยหมดทุกตัวเลยแม่ง
<laughs> ตานี้ยังพอได้ยิงยังพอได้อะไรมั้ง
Stim beacon down.
เอกแล้ว แต่ก็มึงไม่นำวะ
Spike planted.
กูว่าซ้ายมือน่าจะเยอะ
See ya.
โว้ย
แป๊บนึงนะกูจานติ
ปั๊บปั๊บ
Open up the sky! Deep fried!
อุ้ย เอ้ยเหี้ยซ้ายเอ้ยขวากล้องขวา ไปไปไปเก็บไปเบานั้นก่อนก็ได้
Last player standing.
เอออยู่ตรงขวาอ่าชิบหายแล้วกล้องมึง อืม
สวยว่ะ
กูสาดันติ
พอเหลือคนเดียวแล้วพอเหลือคนเดียวแล้วแม่งใจตื่น เต้นชิบหาย
Last round before the switch.
มัน ใจแป้วไอ้เหี้ย
เอ่อความหวังหมู่บ้าน
ไปเอไม่ไม่มาบีกูว่ามันมาบีนี่รอบนี้
บีเหรอเออไปดูบี
อืม
เออมันไปเอสองมันไปเอสองรอบไปนะ
อืม สลับมั่งอะคนเราไม่น่าลุยทางเดียวตลอด buy buy everything <laughs> ซื้อทุกอย่างก็รัด
<laughs>
รอบสุดท้ายว่ะ
เออ
ไปฝั่งนู้นมันอยู่ เอ กันเนี่ย
อยู่เออีกแล้วเหรอ
อืมลุย เอ อีกแล้ว
มึงเข้าประตูวะเปล่าจอมเมื่อกี้
เออกูเข้าวับกูเข้าวับ
Spike planted.
โอเคโอเค เอ้ยไม่ตาย มีโฟฟินิกซ์อยู่ฟินิกซ์
Down you go.
One enemy remaining.
ฟินิกซ์อยู่ซ้ายไม่ตายไม่ตายซ้ายมือยอมเออตรงนั้นน่ะร่องนั้นน่ะร่องนั้นแหละ
ไปไปไป
You're dead! Molly.
ไอ้
เอ้ย มันโดนระเบิดมึงป่ะเมื่อกี้
ไม่โดนว่ะ
Your duty is
เอามันชุบโอ้มีคนชุบกูอย่าเสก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 ชุบกู
อืม เออ มึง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 นั่งรอเลยนั่งรอเลย
<laughs> กูตาบาเลยไม่ได้
วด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 
I will not die here.
ทันปะวะ
ทันแล้ว
ทันปะวะ
เออ
เอ้ย โอ้โหไม่นิดเดียว
Out of charge.
แหมทีม ทีมบอก easy แหม
Switching sides. No.
กูว่าตึงจังนะมึง easy อ่ะดิ
เออแม่งไม่ได้ให้นำห่างอะไรเลย
ระเบิดไปน้องกูไม่เอาคนหนึ่งอ่ะไม่ถือแน่เลยระเบิดนี่
เออครูครูครูก็ไม่กล้าถือ
อ่ะกูถือเองก็ได้มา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 
ไม่มีใครกล้าถือ
กูถือเอง <laughs> กูถือเอง
แมวแมว
เออระเบิดถังระเบิดถัง โถเมเหรอ อย่าดู
เครื่องเทศเครื่องเทศ
จะไปเอกันวะ
ออกมาออกมาออกมา
กูออกมาแล้วกูออกมาแล้วระวังกัน มันอยู่ บี กันแน่เลย
มันมันมันอยู่บีแล้วก็วางเอ
มันมา เอ กันแล้ว
เดี๋ยวมันก็มาเอกันเอง
Enemy spotted.
Smoke's down. Out of charges.
มันมันมันพิมพ์อะไร เป็นตัวเลขวะกูสังเกตหลายรอบแล้ว
Out of charges.
แปดห้าฟีนิกซ์คืออะไรวะ
แปดห้าฟินิกคืออะไรวะ
เออนั่นดิกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
Front of you.
เฮ้ย ทำไมกูยิงไม่โดนวะ
เก็บระเบิดมาแล้วเพื่อน
เพื่อนสานฝันต่อให้กูด้วย
เออ
Enemy one enemy remaining.
เออ ไป
เฮ้ยเราอยู่ที่สูงกว่าเว้ยเราอยู่ที่สูงกว่าอย่าลงอย่าลงไปอย่าลงไปมีคน
ตัว เอ้
เอ้ยเก่งจังเว้ย
ย ระเบิด ระเบิดก็ไม่ต้องวางเว้ย ชนะโดยไม่ต้องระวังระเบิด
อย่านี่ไงชนะโดยไม่ต้องสู้มีไหม ไปไหนไปเอโถมเอเราเพื่อนไปทางไหนวิ่งทางนั้นเลย
เออแยกกันอยู่ว่าตายทีละตัวไปด้วยกันเนี่ยได้ตายทั้งหมดเนี่ย
<laughs> ตายพร้อมๆกันเนี่ย
ผู้เกลียดวาร์ปโอเมน
อุ้ยลูกซองโอ้ย
ข้างหน้า ข้างหน้าเต็มเลย
ไอ้กล้องมึงโยนติดไหม กูรู้สึกว่ามึงโยนระเบิดนี่ติดบ่อยบ่อย
เออเหมือนเหมือนเยินติดเออเหมือนเยินติดกูยังไม่ค่อยแม่นใน ระเบิดมันเท่าไหร่
โอ้ยไอ้บ่าวนั้นเลยลูกซองเนี่ย
โอ้ยลูกซอง
Player standing.
อ้าว อ้าว
เอ้า
เอา เอา เสกกู
Just work quick.
เสกกูปล่อยไก่
No.
ขอให้เป็นเกมที่ดีเกมนี้ ขอให้ชนะเถิด
อาเมนนะครับ เจ็ดเท่าวัวแกเกมโคตรตึงเลยนะอย่างตึงอ่ะ
ตึงจัดเลย
โดนยิงเหรอ เมื่อกูโดนยิงกูโดนเปิดที่อยู่
เก็บ Phoenix แล้ว
อ๋อ
กูเก็บ Phoenix ไปแล้วเมื่อกี้
โอเคโอเค
อุ้ยไอ้บ่าวนี้ใช้ลูกซองอีกแล้ว
เฮ้ย
Last player standing.
เอ้ย หลังหลังไอ้จอมหลัง
กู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 ไปเกิดแล้ว
พอตายแล้ว
กูโดนลูกซองอัดดิ
Remove.
โอ้โดนระเบิดอันนั้น <laughs> ลูกธนู
โดนถาโถม
No one beats my firepower. I got this.
I got this ลองใช้ปืนนี้ดูดิยากจังเหรอ
ปืนอะไรวะ อ๋อปืนนั้นยิงยาก
เอ่อ
ยากจริงยากจริงปืนนั้นนะ
การเดียนการเดียน มันคล้ายๆไอ้ปืนอะไรวะในในในแบท
เอ็ม สิบสี่
ที่มันยิง ที่มันยิงทีละนัดอะ
เออ M M สิบสี่
As one.
Smoke's down.
เฮ้ยมันวางกำแพง
เฮ้ย กูไม่อ่านออกไปนี่
ก็คือก็ไม่กล้าออกไป
Smoke's down.
เราดูก่อนมีคนอ้อมหลังวะ
Slow.
กลัวมีคนอ้อมหลังไม่มี
Enemy spotted. Here comes it.
อืมบูด็อกโอ้ย เฮ้ยโดนได้ไงวะ กูสัตว์
Spike carriers down.
เฮ้ยโดนยิงจากไหนวะ
นั่นเลย กูโดน Phoenix ยิงจากไหนก็ไม่รู้
Last player standing.
เอากูเห็นแล้ว
กล้องซ้ายนั่นแหละ
เออเห็นแล้ว เออกูมองไม่เห็นเลยเพื่อน
<laughs>
อืม
ถูกหมกอะถูกหมก
You say something? <laughs> Sorry, ear's still ringing.
หกหก หกหกทูโอเมนแปดห้าอะไรอะไรอ่ะรหัสรหัสเลขนี่คืออะไรวะ
เลือดไหมอะ หรือว่า damage ที่ทำไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า
โห
คิด
มันรู้ได้ไงวะ
กูคิดว่านะมัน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 จะบอกทางขวาเวลามึงโดนนะ
อ๋อ แต่ซื้อปืนนั่นมาใช้กูไม่ได้ยิงใครสักนัด มีปะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีตั้งเลยตั้งเลย
วางเหรออ๋ออ๋อ
ลูกซองอีกแล้วเหรอคุณ อ๋อไม่มีโทษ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  <laughs> โอ้
ขึ้นอะไรโอดินเหรอ
ไอ้ปืนก่อนโอดินนั่นปืนอะไรไม่รู้ก็หนักอีกอีกอีกอันนึงกัน
One enemy remaining. Last player standing.
ตาย
เออ
โอ้ยอะไรวะ
ชิบหายแล้ว ระเบิดเพิ่งตั้งด้วย
เออ เออ
อะไรวะ ลัคกี้
My power does not end.
สี่สอง
Ask for aid and you shall
เออ คือพวกเราสี่ฝั่งมันสองเอาเราแพ้อะ
นั่นแหละ
ทีมบอกลัคกี้ฝั่งมันนะลัคกี้ไม่ใช่ฝั่งเราอาจจะฝีมือเขาก็ได้ฟินิกซ์บายชิล
เอาได้มึงซื้อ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 โล่มึงไม่ซื้อโล่
ไม่ซื้ออะไม่มีตังค์ซื้อตังค์หมดไปกับปืน ไม่เหนือหรอวะ
Enemy down.
ฝั่งนู้นลูกซองด้วยวะลูกซองปั๊ม
ลูกซองโคตรเหี้ยเลยกูไม่ชอบเลย
เอ้ยไม่ใช่ซองปั๊มอ่ะซองออโต้ซองออโต้ เอาแล้วอันตีแล้วนั่นคืออันตีมึงป่ะจอมโอเว่นอัพอ่ะ
เอออันติอันอันอันติกูนี่แหละ
ว่าน่าจะอยู่ซ้ายมือเนี่ย
เชี่ยโอ้ ซ้ายก็มาขวาก็มีโอ้
เออ ดูเจ๊เขานะครับเจ๊เขาจะรอดเหรอ
One enemy remaining.
รอดเจ้ากูตา
ขวาอีกคนนึงเนี่ย
อืมมาคู่เลยเมื่อกี้ เอาหนีทำไมอ่ะเออ มันปลดระเบิดอยู่อัน อ๋อมันมาเว้ย อืม
นี่ Playtime Why not
โอ้ย Relax and play
รีแลกอะ
relax ไหมเมื่อกี้
ไอ้สาจะแดกไอ้เหี้ย
<laughs>
Please not curse
เจ็บหัวจังเนี่ยเจอวันนี้
Please farewell
I need to blow something up.
ใครพิมพ์วะ อ๋อไอ้สาวนั้น
Stim beacon here.
โอ้เสกโอ้ย เอ้ย ตายสิบเจ็ดเลยอันนี้รอบนี้ โอ้
กูกับมึงก็ห่างกันนิดเดียวนะ
มึงยิงเออ อ่ากูไม่ค่อยได้เล่นเกมแบบนี้ เล่นแต่เล็ก <laughs> ตีแต่เล็กช่วงนี้
เออ
ดีเนาะมีฮิวตัวเองด้วยเนี่ย กูว่ามึงรีบใช้ไปไหมวะ
นี่ เอ้ยโถเอ
ไม่มั้นปืนมันบัดอุบาทเหมือนนะบางทีก็
ย อืม
Go get him.
คุมไม่ได้สักทีเลย ร้อย
Wall raised. Enemy spotted.
ซองโอ้โห
ทรงเหรอ ลูกซองเนี่ยคือแบบต้องวัดกันใกล้ๆนะ
Player standing.
อืม
Still in sight.
อุ้ย เร็วจัด
ไม่ตายโดนโซนอืมจบ
เฮ้ยไม่ตาย ถึกนะพวกนั้นนะ
อืมไม่รู้อะกูรู้สึกว่าบางทีปืนเรามันยิงไม่มันยิงไม่โดนนะมันกระสุนมันสาดไปฝั่งอื่น แล้วมันสวนมาแบบ
อืมมันบางทีโดนไป โดนไปสองสามนัดแล้วแบบที่เหลือ
เออ
No more doubts.
Match point.
We're ready.
ที่เหลือก็หายไปไหนก็ไม่รู้กระสุน เก็บเองมาระเบิดกูจะวางเอง
ขยะ
ก็ได้วางนะ ฝั่งนู้นออกไปคนหนึ่งเหรอ เอ้ยโอเมนหลุดว่ะโอเมนหลุดว่ะ
เออ ผมไม่หลุดช่วยอะไรได้ไม่รู้ เอ้ยเฮียมึงตั้งไฟไม่บอกกูเลย
ฟินิกซ์ฟี ฟินิกซ์อยู่ฟินิกซ์อยู่ ทำไมจอมมึงโดนเผาเหรอไฟน่ะ
อืมโดนโดนโดน
เอาไปไปว่าไปว่าไฟกูทำ damage อะดิ
เฮียร้อน ทำอะไร
ฟินิกซ์อยู่นะจอมฟินิกซ์อยู่ใกล้ๆมึงเลย
กูคนเดียวอีกแล้วนี่
หาย
โอ้ <laughs> อุดโลย
Defenders win.
โถ่เอ้ย
โอ้ย